วันนี้เนตันจะพาไปเล่นรถรางกับเพื่อนแต่เพื่อนไม่ได้เล่น เพื่อนของเราวันนี้จะเปลี่ยนเป็นโกเลม หวังว่ามันจะไม่ถีบกูตายนะ
อ่านี่อันนี้น่าจะเป็นรถรางมึงไปรางธรรมดาไป
หวังว่าเพื่อนกูมันจะดันโกเลมมานะ ไม่ใช่โกเลมไล่ตามหลังกูจากนั้นกูจะไปตบโกเลมนะฮะ
มูฮะฮะ
ทุกคนครับมี creeper หลุดขึ้นมาได้ครับ รู้ไหมผมจะทำยังไงกับ creeper ตัวนี้ ตบมันลงเลย
โอ้ไม่นะเหมือนบ้านผมมันจะฝนตกนะครับผม
ระวังนิดหน่อยนะฮะ อีกนิดเดียวก็ชิกาตุ้ม
ก็ขออภัยด้วยนะผมถ้าได้ยินเสียงฟ้าร้องหรือว่าถ้าฝนตกเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผม
อย่าไปคง อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ อย่าไปสน อย่าซีเรียส
ก็เก๋จุดตรงนี้
เออเพียร ไหนไหนอะไหนอะมองมองที่กูต้องเริ่มอะ
นี่ไงไอ้รถรางเปรตเนี่ย
เพียรกูจะบ่ตายใช่ไหม
ตีมันดิไอ้โกเลมน่ะ
เออรอแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเน็ตกูช้าไอ้เหี้ย
ทำไมเน็ตกากอย่างนี้วะ
โอเค
เล่นเอาบี้รอเลยเนี่ย ตีมันตีมัน
ตบเลย
เออ
ตบหนึ่งที ตามมาดิไอ้เหี้ยทุกคนครับมันตามมาแล้วมันมันบอกว่ามึงมาดิไอ้มนุษย์ นุษย์พังดิ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันโกเลมฆ่ามันฆ่า
ใครก็ได้ช่วยผมด้วยตำรวจกำลังจะมาตบหำผม
อันนี้จะเป็นปลาหมึกยักษ์นะผม
มันจะไปของอย่าไปเครียดอย่าไปสน
ถ้าใครไม่รู้จักนะผมสำหรับปลาหมึกยักษ์ตัวนี้นะอันนี้
มันชื่อว่าเยนตาเคิล
อันนี้เป็นมอดนะผม
ใช่ครับ
สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผม
ไปหาดูคลิปทำมอสเอาเองนะฮะ
เพราะว่าผมไม่ได้ทิ้งลิงก์นะผม
ผมทิ้งลิงก์ไม่เป็นครับยูทูบเบอร์หน้าใหม่ฮะ
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่จังหวะนี้
เหี้ยเหี้ยมันจะมาแล้วครับทุกคน
ทำไมมันช้าอย่างนี้วะ
จังหวะนี้มันจะมาแล้วครับ เฮ้ยแหลกนิดนึงนะครับ
แหลก
ว้าว
มันน่าจะแหลกนิดนึงนะเพราะว่าไอ้พวก
เออ ระวังนะครับมันจะสามารถซี่นี่ผมตายได้เพียงสองดอกได้เลย
อ๋อแล้วก็ชื่อนี่ผมก็จะเป็นชื่อของเจ้าฟีนิกซ์นะผมฟีนิกซ์ไฟนะสำหรับ mod นี้
ใช่บักพีนิก ไอ้โกเลมมึงตาย
ไม่ตายซะด้วย
ไอ้เหี้ยมึงเอาจริงดิ
ก็จะเป็นชื่อของฟีนิกซ์ไฟนะผม
แมนแล้วครับที่นี่
หรือว่าหรือว่าเป็นตัวละครของ
อ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตัวละครอัปเดตใหม่นะผมเป็นตัวละครของ mod นี้นะผมไม่ใช่ตัวอัปเดตใหม่นะ
ตัวละครเหี้ยช่วยด้วยไอ้เหี้ยโกเลมโกเลมไอรอนโกเลมคอยว่ามันบ่สมควรฟีฟ่าตรงฟีฟ่าใต้ คนน้ำ
เมื่อกี้ผมเกิดการผิดพลาดนะผมโกเลม
คนน้ำมันบ่แข็งฟีฟ่าตรงฟีฟ่าใต้ another คิว
เกิดการผิดพลาดนะผมโกเลมมันขี่รถถอยหลังมานะผมผมก็เลยต้องช่วยดันไอ้โกเลมนะผม
ไอ้เหี้ยรีบไปโกเลมมันจะตามมาแล้ว บายบายอเมริแฟง
โกเลมบอกอันนี้ไหม
มันตามผมไม่ทันแล้วครับผมโคตรตึงอ่ะ
ผมขอฆ่ามันก่อนนะครับทุกคน
ตามกูไม่ทันหรอกไอ้เหี้ย
ว่า ว่าตอนนี้ไอ้โกเลมมึงซิ่งเกินไปแล้ว
โอเค หวังว่าผมยังถ่ายอยู่นะ เอ๊ะหรือว่ากูไม่ได้ถ่ายแล้วอะไรวะเนี่ย อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจ
อันนี้คือ เพื่อนคุณไปไหนวะ
เออรอแป๊บหนึ่งแหวน
อยู่ใต้ดินนี่
หนีแล้วหนีแล้วหนีเชื่อ
มันไม่มี
เพื่อนกูจะเสกเหี้ยอะไรมาฆ่ากูไหมวะ
ข้าทิ้งไปแล้ว
โอเค หลังจากนี้โกเลมมันได้พูดว่า
แล้วก็ตกใจซับ
ไม่ทุกคนช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เป็นกำลังใจให้กับตั้มด้วยนะครับผม
ช่วย ช่วยผมด้วยมันจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้ว
เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะ
ซอยผมเนี่ยซอยผมเนี่ย ช่วยผมด้วย
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยเพื่อนผมเสียชีวิตขนาดนี้
โปรดกดไลค์กดติดตามกด subscribe
ผมสร้างนานมากนะผมเพราะว่าเออ ไอ้รถรางนี่นะเพราะว่าไอ้รถรางมันยาว ยาวแบบ
ยาวอย่างกับหำอ่ะ
ยาว
ไอ้เหี้ยเหี้ยทุกคนเอากำลังใจเป็นเอากำลังใจมาช่วยผมด้วยครับ
ตีมัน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 
ไม่ไม่ไม่ คุณเห็นคลิปก่อนหรือยังตอนจบอ่ะ ผมตีมันแล้วผมเผลอไปลงจากรถรางจากนั้นก็ตุ้มกลายเป็นโกโก้ขัน เออโกโก้ขันช็อก อย่านะ
โอ้มันกำลังจะระเบิดแล้ว มันกำลังจะระเบิดแล้วกด
ไม่ รีบไปแล้ว
กดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไปแล้วเรียบร้อย
โปรดกดไลค์กดติดตามไม่งั้นพวกมันจะสีหีผมแน่
กดกดไลค์กดติดตามไม่งั้นพวกมันจะไปเข้าฝันคุณ
โอเคเรากำลังกลับ
และตุ้มฝันคุณให้เป็นกายให้เป็นโกโก้คัน ลิ้นพันอะไรก็ไม่รู้
คลิปนี้เราตั้งใจทำมากเลยนะครับ เออ
ขอให้ได้ยอดวิวนะว้า
ขอหนึ่งล้านยอดวิวผมเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่
ผมขอหนึ่งละผมขอหนึ่งล้านหรือหนึ่งแสนก็ได้นะผมกดติดตามด้วยนะให้ถึงหนึ่งแสนไม่แน่ก็หนึ่งล้านนะผมเพราะว่า
ขอประมาณ
ผมยังไม่มีโล่เพชรนะผมผมผมอยากได้โล่เงินไม่ได้ก็โล่เพชรก็ได้เอาไว้ตกแต่งบ้านเพราะว่าบ้านผมมัน
นี่นี่อ้ามากครับ
โสมัน มันมันโสกังมากๆเลย
โสกัง เพื่อนผมเลี้ยงกบนะครับถ้าถ้าจบรางรถไฟนี้ผมจะไปถ่ายคลิปกบให้ดูนะฮะ
ระวังโทรศัพท์ตกน้ำด้วยนะ
ไม่มีวันตู้มกลายเป็นกูคันแม่งโทรศัพท์กูโดนอึ่งอ่างกินไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ทุกคนครับตอนนี้เห็นยังครับ
มันมันไม่มีใครไล่เลยนะเนี่ยอันนี้ต้องเอาซอมบี้หนึ่งล้านตัวมาไล่ ที่แล้วคุณจะทำอะไรดีนะอ๋อคุณรู้แล้วเอาซอมบี้นั่งรถแล้วก็พาคุณตั้มไปฆ่า มันเป็นสิ่งที่ชั่วมากๆ
อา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  Skibidi อา Skibidi อา Skibidi กำลังจะจบรางรถไฟยังวะ ผมกำลังกลับไปทางเดิม ทุกคนเห็นหนวดนั่นไหม ทุกคนเคยได้ยินตำนานไหม เรือที่ถูกจม มันเกิดมาจากไอ้สัตว์ประหลาดในโหลแก้วนั้น แต่มันก็คือสัตว์เลี้ยงน่ารักของผมเอง น่ารักไม่ลูกน่ารัก อย่าฆ่าพ่อนะ โอเค ตอนนี้โคตรไวแล้วครับ พุทธใจชิงเหรออังโคเซนสไน นี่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 กลับมาแล้วครับ
มาว่าอยู่ที่เก
ก็จบไป ก็จบไปกับการรีวิวอะไรวะเนี่ย ตัวเหี้ย ทุกคนครับ มาดูกันว่าผมจะสามารถฆ่ามันได้ไหมครับ ไม่
มึงฝากกูเหรอ
อิช
กูต้องฆ่าแต่กระจุย
กูจะฆ่าแก
ขี้แตก ไหนอ่ะมันอยู่ไหนวะ
ขี้แตก
อยู่ไหนวะ โอ้ยมันขี่หนีไปแล้ว
มึงจะไปไหน I am Steve กำลัง
เราต้องวิ่งไปตีมันวิ่งไปตีวิ่งไปตี
มึงเจอกูแน่
ตีเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย
สักเถอะมึง
วัดมัดมวยยังมีควยนะฮะ ตูม
อย่าพูดคำหยาบเยอะเกินไปไม่กูจะตกจากมือ
จบไปแล้วกับการรีวิวลาก่อนครับ
ไม่ลาก่อนหรอก
แป๊บนึง
แหว
เดี๋ยวกูกลับไปยุดคลิปก่อน กูจะตายไหม เออ โอเค ไม่ต้องสนฮะ นี่ จบไปแล้ว ลาก่อน